แต่อยู่ๆมาปิดสวิตช์เงินหมื่นเราก็กลัวเรื่องของการที่เรียกว่างบเงินทอนด่วนแล้วกันณวันนั้นมองแค่นี้ว่า
อืม
157,000 ล้านเนี่ยเราไม่ได้เห็นด้วยกับการแจกเงิน
ครับ
แต่ถ้าไปแจกเงินมันยังได้ไอติมเต็มแท่งนะแต่เอามาทำเป็นงบก่อสร้าง
อา
แล้วยิ่งรัฐมนตรีมาบอกว่าปรับเร็วมากรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยมาบอกว่าเงินหมื่นเนี่ยมันไม่สามารถเป็นพายุหมุนเท่ากับเอามาก่อสร้าง ก็เลยโยก 157,000 ล้านเนี่ยมาทำเรื่องงบก่อสร้าง
ครับ
ซึ่งมันเป็น question mark และเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ามันคืองบเงินทอน มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เงินถึง 157,000 ล้าน เสนออย่างนี้ได้ไหมถ้าจริงใจนะ
ฮะ
เสนอเลยนายกทำแบบนี้ได้ไหมหนึ่งขณะนี้เศรษฐกิจมันแย่
ครับ
หนี้ครัวเรือนเนี่ยสูงและส่วนใหญ่เป็นหนี้นอกระบบ แบ่งมา 50,000 ล้าน
ครับ
ทำกองทุนเครดิตประชาชนจากดอกเบี้ยร้อยละ20 ต่อเดือนเนี่ยเหลือละร้อยละ1ต่อเดือน
อา
คนกู้ 50,000 ต้องเสียดอกเบี้ย 10,000 ต่อเดือน เขาจะมีปัญญาไหนตั้งตัวได้ ไม่มีทาง ให้รัฐทำกองทุนเครดิตประชาชนขึ้นมา ใช้เงิน 50,000 ล้าน จะช่วยคนปลดหนี้นอกระบบได้ถึง 3 ล้านคนนะ เพราะว่า 50,000 เนี่ยถ้าเหลือดอกเบี้ยร้อยละ1ต่อเดือน
ครับ
จากเคยเสียดอกเบี้ย 10,000 ต่อเดือน จะเหลือ 500 บาทต่อเดือน เขาจะตั้งตัวได้ไหม
อา ก็ให้เขามาใช้กองทุนนี้แหละเพื่อที่ไอ้หนี้นอกระบบเนี่ยจะได้ปิดไปอา
ใช่ใช่ ปลดหนี้และสร้างอาชีพสร้างงานให้เขาให้ตัวเองได้
ครับ
สร้างโอกาสให้เขาได้100,000 ล้านเนี่ยเป็นกองทุนกู้วิกฤตSME เพราะวันนี้ SME เนี่ยแย่มากเต็มทีแล้ว
ครับๆ
และนโยบายที่ประกาศกันมาเนี่ยไปถามเถอะค่ะ มันไม่ถึงจริง ๆ มันต้องล้างหนี้เก่า แล้วก็ให้เขามีโอกาสคือแก้หนี้ไม่ได้ล้างหนี้แก้หนี้ขอโทษใช้คำพูดผิด
ครับ อืม
แล้วก็ให้มีโอกาสต่อทุนได้ รวมทั้งให้มีโอกาสที่จะทำพี่เสนอมาโดยตลอดคือเอาเครดิตจากภาษีได้ ให้เขาพออยู่ได้ ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่เหลืออีก 7,000 ล้านทำอะไรทำ Reskill Upskill ให้ไปหัวทำเนี่ยตอนนี้ AI ถามว่า
ครับ
AI เนี่ยพี่ไม่เห็นว่าถ้า จะมา disrupt เราได้นะ ถ้าเรารู้จักใช้มัน เราจะมีประสิทธิภาพด้วยเงินที่ต้นทุนที่ต่ำประสิทธิภาพที่สูงกว่า
อืมๆ
เอาคนมาตั้งแต่เด็ก นักศึกษาจนถึงพวกที่จบใหม่และไม่มีงานทำเนี่ยมา
ครับ
Reskill Upskill ให้มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเนี่ยแข่งกันทำโปรเจกต์ขึ้นมา ในการที่จะสอนเด็กเราเนี่ยแล้วจนไปถึงผู้ใหญ่จนไปถึงผู้สูงอายุให้สามารถที่จะ
ครับ
Reskill Upskill หรือมี Newskill ในการที่จะมีอาชีพได้ สิงคโปร์เนี่ยไม่มีทรัพยากรอะไรเลยนะ มีมนุษย์อย่างเดียว แล้วเขาสร้างมนุษย์เขาจนแข็งแกร่งเขาจึงเป็นประเทศที่เจริญได้ทำ2
ครับ
ปีติดกันในการ Reskill Upskill Newskill
ครับ
ให้งบประมาณ ตอนนี้พี่ก็เสนอแบบเดียวกันใช้ 7,000 ล้านเนี่ยให้คนละหัวละ 20,000 ในการที่จะไป Reskill Upskill จะช่วยคนได้ 350,000 คนให้ Reskill Upskill ด้วยเงินแค่ 7,000 ล้าน มาเลเซียหรือเวียดนามเขาตั้งเป้าเลยว่า 1 ปีเขาต้องผลิตวิศวกรให้ได้ 200,000 คน ผู้นำมันต้องมีวิสัยทัศน์อย่างคือเราต้องการแบบนี้